คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Queen of Bounty นะครับ เราอยู่กันใน Siam66 นะฮะ ก็มีงบเข้ามาที่ 3,000 นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ bet ตาละ 100 ไปเลยแล้วกันนะ เปิด auto 30 รอบนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จัดทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ ก็เป็นเกมโจรสลัดสาวน้อยนะฮะ วันนี้ผมขอแค่เข้า scatter รอบเดียวก็พอนะ เพราะว่าเป็นเกมที่ลงยากนะครับ
Nice.
เดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมอาแปะต่อนะฮะ
Excellent.
ก็มีคนดูขอมานะ
Come on.
เกมอาแปะยังไม่ได้เล่นให้เลยนะฮะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ พักผ่อนไป <laughs> โอเค ไป ไหลไปกันต่อเลยนะครับ
Yes. Nice. Yes. Nice.
ปะเดี๋ยวดันไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ auto เหลือที่ 5 รอบนะฮะ
Yes.
โอเค คูณ 3 เพื่อนบึ้มบึ้ม
Wow.
โอ้ ได้มาที่ 65 นะครับ
Nice.
อ้าว scatter ขาดตัวเดียวนะครับ
Yes.
มาหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห ไอเวนเอ้ย โอ้โห หมดความหวังน้ำตาลิน <laughs> โอ้โห หมดไปแล้วนะฮะ auto 30 รอบนะครับ ผมว่าเกมบางเกมมันก็ไม่เอา auto กับเทอร์โบเหมือนกันนะ ผมว่ามันอยู่ที่ช่วงกับจังหวะมากกว่านะครับ อย่างที่เห็นเลยนะ เปิดไป 30 รอบก็ยังเงียบกริบเลยนะฮะ ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ 600 นะ เดี๋ยวผมจะลองกดปั่นเอาเองดูแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะเข้าสักครั้งนะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คือหมดนะครับ ไป เฮ้ย เอาว่ะ <laughs> โอ้โห คลิกครั้งเดียวนะครับ มาเลยนะ มาผมเรียก 10 free spin แล้วกันนะครับ รอบแรกผ่านไปนะครับ ไม่เข้านะฮะ รอบที่2จังหวะนี้ คูณ3ไปดิ
Nice.
โอ้โห super mega win นะครับ 5,400 แรมเลยครับผม มาตอนนี้เหลือที่7รอบนะฮะ
Nice. Yes! Nice.
อ้าว อ้าว ดอกนี้ ฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่าเพื่อน
Excellent.
เอาหน่อยแล้วกันนะ
Come on.
เอาหน่อยแล้วกันนะ
Great job.
โอ้โห เสียดายนะครับ ได้มาที่ 1,215 นะฮะ
Yes!
โอเคครับผม 10 free spin นะฮะ ได้มาที่ 7,800 นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะปรับ bet เป็น bet 200 แล้วกันนะ ผมว่าจะปั่นต่ออีกสักนิดแล้วกันนะครับ
Nice. Yes! Nice.
อ้าว มา2ตัวครับผม
Yes!
ไปเขาค่อยดันไปนะครับ
Nice.
อ้าว ดอกนี้ได้อยู่ครับผม
Excellent.
2,000 โอ้โห
Come on.
คูณ 5 คูณ5 คูณ5 โอ้ โห ไม่มานะครับ
Great job.
โอเค ได้มาที่ 2,650 นะครับ
Yes!
อ้าว เรียบร้อย free spin รอบที่2นะครับ <laughs> ผมเลือก10 free spin เหมือนเดิมนะ มา
Nice. Excellent. Great job. Yes!
โอเค มาคูณ 9 บึ้ม
Wow!
บึ้ม
Great job.
ไม่ได้นะครับ โอเค ได้มาที่ 2,700 นะครับ
Nice. Yes! Wow! Nice. Great job.
โอเคครับผมรอบนี้ได้มาที่ 6,990 นะฮะเอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมผมเอาทุนเข้ามาที่ 3,000 นะครับตอนนี้ก็ได้มาประมาณ 15,000 นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ